สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ EP นี้พบกับไม้หลายรายการเหมือนเดิมนะคะ ต้นแรกนะคะ ต้นแรกคือบอนหูช้างด่างเหลืองนะคะ ลายก็จะสเตรียนะคะ แล้วก็ให้ความเหลืองสวยมากเลยนะคะ ทั้งด่างนะคะ ด่างดี แม่นี้ลูกสวยค่ะ แม่นี้ได้เชื้อดีนะคะ กระถาง 8 นิ้วค่ะ 250 ส่งฟรีค่ะ ต้นต่อไปนะคะ ต้นนี้นะคะ เศรษฐีเรือนแก้วค่ะ ไซส์กระถาง 6 นิ้วนะคะ ราคา 50 บาทค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้คือเสาวรสม่วงนะคะ ถุงนี้มีอยู่ที่ 2 ต้นนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 60 บาทค่ะ ต้นต่อมาค่ะ ต้นนี้คือวอเตอร์เคสนะคะ ไซส์กระถาง 6 นิ้วค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 80 บาทค่ะ ออดิบนะคะ หรือว่าต้นทูนนะคะ ตัวนี้ขออนุญาตไปแบบห่อตุ้มรากนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 20 บาทค่ะ ต้นต่อมาค่ะ ต้นนี้นะคะคือว่านนางคุ้มนะคะ อันนี้นะคะอยู่ไซส์กระถาง 8 นิ้ว ยิ่งถ้าเรานำไปเปลี่ยนภาชนะนะคะ ให้น้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ต้นเขาก็จะโตขึ้นตามภาชนะนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 250 ส่งฟรีค่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เฟิร์นก้านดำค่ะ ขออนุญาตไปแบบห่อตุ้มรากนะคะ ต้นนี้อยู่ที่ 80 บาทค่ะ ต้นต่อมาค่ะ ต้นนี้คือเฟิร์นนะคะ ไซส์กระถาง 6 นิ้วนะคะ ต้นนี้ก็จะสูงหน่อย ต้นนี้อยู่ที่ 80 บาทค่ะ นะคะ เอื้องไม้นาด่าง ตัวนี้อยู่ที่ 150 บาทค่ะ ไซส์กระถาง 6 นิ้วค่ะ ทัดจีนนะคะ น้องอยู่ในตะกร้านะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 300 ส่งฟรีค่ะ น้องก็จะให้ดอกสีแดงนะคะ ตัวนี้เขาเป็นไม้แดดร้อยเลยนะคะ ชอบน้ำชอบแดดค่ะ มังกรคาบแก้วนะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นสีม่วงแดงนะคะ ก็จะมีฟอร์มกระถาง 6 นิ้วนะคะ สูงๆ ตัวนี้อยู่ที่ 80 บาทค่ะ เฟิร์นปีกนกนะคะ หรือว่าเฟิร์นใบเงินนะคะ หรือว่าเฟิร์นใบมะขามนะคะ ตัวนี้เขาก็ให้ความด่างแล้วก็สีสันสวยงามมากนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง 10 นิ้วค่ะ จะแขวนก็ได้นะคะ หรือว่าจะวางกับพื้นก็ได้นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 300 ส่งฟรีค่ะ พุ่มใหญ่ๆเลยนะคะ ก็จะมีพวงองุ่นนะคะ ตัวนี้แบบแขวนเลยนะคะ กระถาง 8 นิ้วค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 150 บาทค่ะ ต้นนี้นะคะไทรใบสักค่ะ ความสูงอยู่ที่ 80 เซนขึ้นนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 250 ส่งฟรีค่ะ หมากเตี้ยค่ะ ตัวนี้อยู่ในไซส์กระถาง 12 นิ้วนะคะ ความสูงอยู่ที่ 80 เซนขึ้นนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 590 ส่งฟรีค่ะ ไม้ประดับอีกหนึ่งต้นนะคะที่สวยมากเลย หมากเตี้ยค่ะ